ย่อว่ะ
หมูยอ
ยอ
อันนี้หมูยอ อันนี้ก็น้ำซีนน้ำ
น้ำ จิ้มเนาะ
ซอสซีอิ๊ว
จะมีครีมพร้อมเนาะ
อันนี้คือหมูแดง
มื้อนึงนี่ที่ขายจะก้อนประมาณจะก้อน
โอ้นับบ่ได้เลย
นับบ่ได้จักพัน กะว่า
บ่ฮู้เลย
หมูเลย
มีแต่ขาย
มีแต่ขายอย่างเดียว
เป็นหลายร้อยเลย
อ๋ออันนี้เปิดมาหลายปีแล้วบอก สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินข้าวจี่ปาเต้เนาะข้าวจี่ที่แบบโด่งดังที่สุดในนครหลวงทุกคนต้องไปเบิ่งนำกันว่าเป็นแบบใดทุกคนเป็นอาหารยอดนิยมเนาะที่คนลาวมักกินแล้วก็คน อ่า จากต่างประเทศมาเนาะว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต้องมากินเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนไป โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็สิย่างไปที่ร้านเนาะ ที่เพิ่นขายข้าวจี่ปาเต้เนาะทุกคน เพิ่นก็ขายมาหลายปีเติมเนาะทุกคนอันนี้เป็นถนนดงปะลานเนาะ ปะลาน ย่างเบิงเลาะเบิงเนาะ อันนี้มันจะอยู่อ่า บ้านโพนสวรรค์เหนือทุกคน แถวห้อมหกเนาะ แถวนี้เนาะ บนทางโค้งนี่เลยเนาะ และนี่ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์แน่มี ร้านหลายออกหลายอย่างเนาะ เป็นศูนย์การค้าทุกคน ย่างย่างไปทุกคน ต้องมาลองนะต้องมาลองกินเนาะดูว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่เนาะ ของร้านข้าวจี่กุ้งยง กุ้งจุ้งเนาะ โอ้ปลาลานเนี่ยทุกคน นี่ ร้านนี้เลยเนาะ คนมาซื้อหลายแล้วนะ คนกำลังเฮ็ดกันนะ นี่ เอาปาเต้นะ นี่เราเป็นโรงงานเลยนะทุกคน นี่เนาะอันนี้ราคาข้าวจี่ก้อนละห้าสิบพันกีบห้าหมื่นกีบเครื่องก้อนแม่นสองห้าพันทุกคน บรรยากาศภายในร้านเนาะ เดี๋ยวเข้าไป ขออนุญาตถ่ายเนาะข้างใน นี่ อันขอถ่ายก็ได้ปะ ขอถ่ายได้ปะ นี่เนาะ
ถ่ายได้บ่เป็นหยังถ่าย
<laughs> อ๋อเนี่ยเป็นมีแฮมมีหยังนี่เดี๋ยวเบิ่งเทคนิคการเฮ็ดมีแตงดองแล้วก็มีแตงบ่ดองแน่เนาะแต่งงานแต่ง
แตงสดแตงดอง แต่งสดแต่งดอง
อ๋อ
มักฮุงดองเจ้า
อันนั้นเป็นหยังเกาะย่อว่ะ
หมูยอ
ย่อ
อันนี้หมูยอ อันนี้ก็น้ำซีนน้ำ
น้ำจิ้มเนาะ
ซอสซีอิ๊ว
ไปมีขี้พร้อมเนาะ
อันนี้คือหมูแดง
มื้อนึงนี่ที่ขายจะก้อนประมาณจะก้อน
โอ้นับบ่ได้เลย
นับบ่ได้จักพันกะว่า
บ่ฮู้เลย
บูเลย
มีแต่ขาย
มีแต่ขายอย่างเดียว
มันหลายร้อยหลาย
อ๋ออันนี้เปิดมาหลายปีแล้วบอก
หลายแล้วจ้ะ
หลายปีว่ะ
จักปีแล้วพวม
ฮอต ฮอตซาวเหรอ
ฮอดบ่ประมาณสามปี สิบปลาย
ซาวปี
สิบปลายปี
อันนี้เจ้าเจ้าของห้านเลยบอก
บ่แม่นจ้ะ เขาเป็นเจ้าของร้าน
แม่นเนาะ
คนขาย
อ๋อเป็นคนขายผู้จัดการร้าน
อ้าวไม่มา
แหมทุกคน
เจ้าของร้านเจ้าเสื้อดำอยู่ทางไหน
อ๋อคนเสื้อดำทุกคนเนาะคนมาเห็นทุกคนเลยใครมาก็ต้องมาซื้อเนาะอยู่นี่เนาะร้านนี้
ได้แล้วของอาย
อ่าของเฮาบอก
แม่นแล้ว
เอา
ได้แล้ว
ได้ไวเนาะเดี๋ยว
ห้าสิบพัน
ห้าสิบกีบเนาะ
โดย
อ่าขอบใจบอลหับเงินเนาะนะ
ขอบใจ โดย
<laughs> ขอบใจเด้อเดี๋ยวไปซิมมึงเนาะนี่นี่ทุกคนได้มาละเราสร้างไปก้อนนึงเนาะอร่อยอร่อยเลยนะคนมาซื้อหลายเลยทุกคนคนมาจอดรถซื้อแบบนี้นะซื้อตอนตอนหลังแบบนี้เนาะมาซื้อได้เนาะอยู่นี่เนาะมีประเภทน้ำก็มีเนาะอยู่นี่ซาลาเปาก็มีนะทุกคนต้องมากินต้องมาลองเนาะไปเดี๋ยวเราเราจะลองชิมมั้งเนาะทุกคนว่าเป็นแบบใดอร่อยสมคำล่ำลือมาเนาะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะเนี่ยเรามาลองชิมบ้างทุกคนข้าวจี่ปาเต้เนาะฉบับแบบของคนลาวเนาะเฮ็ดเนาะทุกคนคนใดมาเที่ยวลาวก็อย่าลืมแวะมากินเนาะอยู่ดงปลาลานทุกคนนี่บักใหญ่หนึ่งเนาะเราเอาก้อนหนึ่งเนาะห้าหมื่นกีบทุกคนข้างในมันก็จะมีอ่ามีซอสมีหมูยอมีมะแตงดองทุกคนนี่ลองมั้งเนาะ
โดยขอบใจ
อืม โอเคแซ่บทุกคน ผ่านเลยล่ะ เนาะ อาหารแบบเร่งด่วน เดี๋ยวเราก็ได้ซื้อ Amazon มาได้เนาะ เป็นเป็นชาไทยนะทุกคน จอกหนึ่งอ่า สามสิบแปดพันเนาะ อ้ายค่อนข้างที่จะจางหน่อยนึง <laughs> โอเคเนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคน คุณอยากมากินกัน มาได้นะทุกคนเนาะอยู่ดงประหลาด คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย